เฮ้ยจะแต๋วไปไหนล่ะเนี่ย ชุดลิเกไม่มีเลยเว้ย
ใส่ชุดนี้ดิเชื่อเทียรี่ แล้วคนจะหันมองทั้งถนน
ทำไมวะเทียรี่มาเล่นคอนเสิร์ตแถวนี้เหรอ
พวกนี้เป็นตัวละครญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยอ่ะ
พี่แอดมาเปล่าวะ
วัฒนธรรมญี่ปุ่นนะของดีเยอะ บ้านนายไม่มีไง
นี่มันเหยียดหยามเรา เราต้องไปทำให้ชาวจีนน้อยหน้ามัน
เอาดิ
ขบวนคอสเพลย์
อะไรอ่ะ
เป็นเซย่า
สงสัยมานานนะเซนเซปูมันอยู่ไหน
ถ้ามึงมีเซนเซปูกูก็มีเซนเซป้าแล้วล่ะ อุ้ยมาลูโกะ
มาลูโกะจัง
ไปตามหาชินจังใช่ไหมถ้ารู้ว่ามาลูโกะโตแล้วขี้เหร่อย่างนี้กูเลิกดูไปนานแล้ว
ใช่เหรอ
นี่มาจากเรื่องอะไรอีกอะ
อภินิหารน้ำเต้าทั้งเจ็ดไง
นึกว่ามาจากเรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าเลว
เออน่าจะใช่นะไอ้ตัวหน้าเลวจัดเลย